เดินดีๆเดินดีๆ
อ
ได้ไหมได้ไหมระวังนะ
ืม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้าสัปดาห์นะฮะพบกับเราสองคนเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่บนสะพานข้ามคลองผีหลอกนะครับเป็นคลองผีหลอกอีกแห่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ของอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับที่ตำบลไหนครับตรงนี้น้องแอน
ใช่แล้ว ค่ะ แพรกหนามแดงนะคะเป็นพื้นที่ที่มีคนใช้ประโยชน์จากทั้งน้ำจืด
ใช่ครับ
อย่างเช่นทำนาข้าวนะคะ
โอ้โหได้
แล้วก็ใช้ประโยชน์จากน้ำเค็ม อย่างเช่นการทำบ่อกุ้งต่างๆด้วยแต่ย้อนกลับไปหลายสิบปีแล้วเนี่ยมีปัญหานะคะ
ใช่ครับ โอ้โหในช่วงสิบปีก่อนหน้านี้ถือว่าปัญหาหนักหนาสาหัสมาก
ค่ะ ใช่ เพราะว่ามีเรื่องของน้ำค่ะ เรื่องการบริหารจัดการน้ำแบบเดิมที่ใช้ประตูระบายน้ำแบบเป็นบานทึบ ต้องยกขึ้นมาทั้งบานแบบนี้นะคะ
ครับ ต้องหมุนกันไป
ใช่เวลา
อยากจะปล่อยน้ำออกก็หมุน
น้ำมาเยอะๆเนี่ย คนใช้น้ำจืดทำนาข้าวน้ำมันก็ท่วม
น้ำท่วมแล้วยังไงนะข้างล่างน้ำเค็ม
อ่า ปล่อยน้ำออกมาของเสียมันก็ออกมา
เลี้ยงกุ้ง ไม่ได้นะครับนี่คือปัญหาสำคัญในช่วงสิบปีก่อนหน้านี้แต่นี่คือครบสิบปีแล้วนะครับที่ปัญหาต่างๆได้คลี่คลายลงไป
ค่ะ
จนมีความสุขกันทั้งในชุมชนแห่งนี้นะครับตำบลแพรกหนามแดงทั้งพื้นที่ที่เป็นน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มสามารถที่จะทำนาข้าวเลี้ยงปลาสลิดได้
ค่ะ ใช
ฝั่งน้ำเค็มก็เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูหาปูได้หมดเลยสบายๆ
่ ใช่ค่ะ สิบปีที่ผ่านมานะคะการแก้ปัญหานั้นเกิดขึ้นจากความร่วมมือกันนะคะ
ครับ ครับ
มีการทำวิจัยหาความรู้ร่วมกันว่าจะจัดการยังไงโดยให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
นี่คือโจทย์สำคัญสำหรับวันนี้นะครับที่เราจะมาติดตามกันครับคุณผู้ชมครับว่าทำไมชาวบ้านที่นี่ได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและปัญหาที่แก้ไขออกมาแล้วเนี่ยดีต่อชาวบ้านอย่างไรบ้างได้ติดตามในข่าวเช้าสุดสัปดาห์วันนี้ครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
เดี๋ยวระวังนะครับเดี๋ยวจะตกน้ำไปเดี๋ยวจะไม่จบรายการ
เดี๋ยวจะไม่ได้ดูนะคะ
<laughs>
ไหนลองไปดูซิ
อ๋อ ประตูลื่นๆแบบนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับน้องแอนครับ
นี่ ใช่แล้วแล้วพี่เขากำลังทำงานกันอยู่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
นี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆทั้งสองคนครับ
พี่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่
ปัญญากับพี่
ครับ
ปัญญาพี่มโนด้วยนะครับ
มโนกนะคะ
ครับ
ทั้งสองท่านนี่ถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับในการแก้ไขปัญหาระหว่างคนที่อยู่น้ำจืดกับน้ำเค็ม
นี่ ใช่ ใช่เป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานนะคะ
สุดยอด
แก้ปัญหาเนี่ยผลออกมาคิดร่วมกันได้ประตูระบายน้ำหับเผยนี่มา
ครับ ใช่ครับ
หลักการทำงานเป็นไงคะ
ใช่ครับ
หลักการทำงานของประตูหรือของผม
ค่ะ
ครับ
ของประตูนี้ช่วยแก้ปัญหาเดิมได้
อ่า <laughs> เอาประตูครับ
เอ่อ
ยังไงอ่า
ถ้าของประตูนี่ก็อย่างที่เห็นเนี่ยฮะมัน
ค่ะ
คือมันในแบบของมันเนี่ยมันคลี่คลายปัญหาของความขัดแย้งของชาวบ้าน ที่ผู้ใช้น้ำทั้งสองซีฝั่งนะฮะคืออย่างนี้ว่าพื้นที่ของตำบลแพรกหนามแดงเนี่ยโดยกายภาพของมันเนี่ยมันอยู่ในรอยต่อน้ำจืดและน้ำเค็ม
ครับ ครับ
อืม
ที่ผู้คนของพื้นที่ก็จะมีสองวิถีซีกน้ำจืดก็จะเป็นภาคเกษตร
ครับ
น้ำเค็มก็จะเป็นภาคประมง
ครับ
เนี่ยการแบ่งโซนใช้น้ำเนี่ยก็มีถนนคันที่ถนนที่คุณวิ่งเข้ามานี่แหละ
ครับ
เป็นเป็นเครื่องกั้น ระหว่างสองน้ำคลองธรรมชาติที่ถูกถนนเนี่ยถ้าผ่านเนี่ยก็จะมีประตูระบายน้ำแบบนี้ทุกจุดแล้วก็บังเอิญที่บ้านอยู่ใกล้บ้านผมมันก็จะมีตรงนี้จุดหนึ่งเป็นจุดที่หนึ่งถ้านับจากตรงนี้ออกไปนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ผมก็จะได้พบภาพชาวบ้านของภาคเกษตรนะฮะฝนตกก็จะมีชาวบ้านมาเยอะมาก
หมุนไหมเปิด
มาขอหมุนเปิดประตู
อืม
ให้ฝั่งนี่ไงอีกฝั่งเป็นไงภาพ
ค่ะ
อีกอีกฝั่งปลายน้ำสิน่าสงสาร
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าตรงนี้มันเปิด
จะไม่รู้จะไม่รู้
ครับ
เพราะเมื่อก่อนนี้ระบบสื่อสารมันไม่มีเหมือนวันนี้ใช่ไหม
ครับ
เขาได้รับผลกระทบแล้วรู้ทีหลัง
ครับ
อ
ทุกครั้ง
เอือ
ม
เออผมก็ไม่ได้คิดแบบนี้ออกมาว่าจากอดีตเนี่ยบานประตูเนี่ยการระบายน้ำแต่ละครั้งต้องชุดที่เรายืนเนี่ยมันจะขึ้นได้ทั้งชุดเลย
ยังยกขึ้นเลย
ครับ
ยกขึ้นมาทั้งแผงเลย
ต้องยกขึ้นไปเลย
ค่ะ
ที่ตะกอนเลนเน่า
ก็ออกไปด้วย
พวกวัชพืชมันก็จะออกไปเป็นก้อน
เป็นตะกอนข้างล่าง
อืม
ก้อนแล้วก็ไปส่งผลกระทบกับปลายน้ำเขามากเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
เนี่ยผมเห็นตัวนั้นแหละ
ก็เลยทำให้
ตัวนั้นคือตัวปัญหา
ครับเหตุเป็นที่ตั้ง
ครับ
เหตุเป็นที่ตั้งของพี่มโนนี่คือยังไงบ้างฮะ
สาวไปหาเหตุ
เป็นโจทย์หลักของผมเลย
ครับ
ที่ว่าเอ้ยเราต้องแก้ตรงนี้แหละเพราะตรงนี้มันไปรับผลกระทบปลายน้ำ
ครับ
ผมก็มาคิดว่าพลิกการระบายจากข้างล่างออกมาเป็นข้างบนได้ไหม
อืม
เออระบายผิวน้ำได้ไหม
อ่าระบายผิวน้ำได้ไหมผมก็มาคิดแบบนี้ออกมาผมก็เอาแบบ
ครับ
อืม
นี้ไปนำเสนอชาวบ้าน
ค่ะ
เอ่อก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะ
ครับ
คือผมพลิกการระบายเลย
ในหมู่ชาวบ้านโอเคเข้าใจการทำงาน
ใช่ใช่ ผมก็ไปเอาชาวบ้านผู้ใช้น้ำทั้งสองซี่ฝั่งอ่ะน้ำจืดน้ำเค็มมาคุยกัน
มาคุยกัน
ครับ
เราเปลี่ยนการระบายแบบเก่า
อืม
ครับ
ที่เราเคยเอาน้ำก้อนโตๆไปให้คุณอ่ะ
ค่ะ
ครับ
มาสไลด์ทิ้งเป็นแผ่นบางๆ
อ๋อค่อยๆไป
ให้มันเจือจางกับน้ำเค็ม
อ่า
ค่ะ
โอเคไหมเออ
น่าจะดีกว่าไหม
ค่ะ
อ่ะฮะ
หลักการทำงาน
ผลตอบรับดี
อ่
เป็นยังไงบ้าง
ดี
า
ครับ
ไหมคะ
ค่อนข้างดีมากเลยนะเพราะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่ปัญญาอืม
ว่า
ก็เราเอาคนน้ำจืดคุยคนน้ำเค็มเอาคนน้ำเค็มคุยคนน้ำจืดพอ
ครับ
อืม
คุยแล้วแล้วก็เอาความรู้เขามาพี่มโนกมาออกแบบ
ครับ
แล้วคืนความรู้ให้เขาอีกที
ครับ
พอคืนความรู้ให้เขาเขาก็บอกว่าถ้าน้ำแบบเนี้ยชาวนาไม่ต้องมาเปิดน้ำเ
ครับ
อืม
พราะน้ำมันจะพร่องตลอดน้ำจะ
ค่ะ
อืม
ออกตลอดคนน้ำเค็มก็ดีด้วยผมก็เลี้ยงกุ้งน้ำเค็มอยู่
ครับ
ค่ะ
มันได้น้ำก่อยน้ำก่อยมามาเลี้ยงกุ้ง
ครับ
ใช้น้ำไม่เค็มจัด อะไรเงี้ยน้ำก็จะไหลไปพี่มโนก็
อืม
ทำให้ถ้าน้ำจืดเหลือน้อยก็ปรับยกยกแกนเนี่ยขึ้น
ใช่
ค่ะ
ครับ
ใช่
นะฮะเวลาน้ำน้ำจืดมาเยอะก็กดแกนนี้ลงไป
อ
ครับ
น้ำก็จะล้นออก
ืม
อืม
ใช้บานสวิงบานหับเผยมันก็ทำหน้าที่กั้นน้ำเค็มไม่ให้เข้า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะคนน้ำจืดไม่ต้องการน้ำเค็มแต่ไม่ต้องการน้ำท่วมน้ำ
ค่ะ
น้ำมีเยอะมันก็ไหลออกมาเมื่อไหลออกมามันก็ไม่ท่วม
ครับ
อืมค่ะ
จากหนึ่งบาน
ครับ
กลายเป็นตอนนี้เป็นสิบบานแล้ว
สิบบาน
อือหือ
อืมค่ะ
ผมพยายามเอาแบบเนี้ยแยกคนออกจากแบบให้ประตูทำงานของมันเอง
อ่า ค่ะพอหลักการแบบนี้ถูกนำมาใช้แล้วอย่างพี่ปัญญาเองใช้ประโยชน์จากน้ำเค็มนะคะทำ
เลี้ยงกุ้ง
ทำนากุ้งเลี้ยงกุ้งนะคะ
ใช่ใช่
ฮะ
เห็นความต่างยังไงกับก่อนหน้านี้กับพอมาใช้วิธีการนี้แล้ว
ใช่สำหรับเป็นคนชายน้
เมื่อเมื่อ
ค่ะ
เมื่อก่อนเวลาเปิดประตูเนี่ยมันตายยกมันตายล้างบางเลย
อืม
มันตายทั้งลำคลองเลยเวลาเปิดประตูทีเนี่ย
ำครับ
มันตายยันทะเลเลย คนทอดแหคนงมกุ้งคนตกปลาดุก
ทั้งในบ่อทั้งในคลองนี่ไปหมด
ไม่ได้กินเลย ในบ่อในบ่อก็ไม่ได้
เออ
น้ำเข้าบ่อไม่ได้
ครับ
ในคลองก็ไม่เหลือ
ครับพี่มโนครับพี่ปัญญาครับแน่นอนครับการที่จะคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้เนี่ยกับการที่จะสร้างเป็น รูปแบบเป็นเขื่อนกั้นน้ำแบบนี้นะครับเป็นการระบายน้ำเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเรามีการพูดคุยกันยังไงบ้างระหว่างหน่วยงานต่างๆเนี่ยจนได้ข้อสรุปออกมาเป็นรูปแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
อันนั้นมันเป็นปัญหาที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราอยู่ในฐานะชาวบ้าน
อืม ครับ
ที่การจะให้ ชาวบ้านมีเสียงดังๆแล้วให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีหน่วยงานรับผิดชอบเนี่ยเขาได้ยินเนี่ย มันต้องใช้เวลาแล้วมันต้องใช้พลังคน
ครับ
ที่พอดีว่า คนพื้นที่อ่ะมันมันถูกแรงกด มานานแล้วไง
ครับ
มันจึงเป็นแรงผลัก
ครับ
คือมันเป็นปัญหาที่หมักหมมมาเป็นสิบปีแล้วไม่เคยมีการแก้ไข
อืม
ครับ
ใช่ไหม ที่พอรวมพลังกันได้เนี่ยมันเริ่มเสียงดัง
อืม
อืมอย่างพี่ปัญญาบอกว่าต้องใช้อย่างหนึ่งใช้มากเลยคือความอดทนและอดทนเลย
มันไม่ได้ อืม
ครับผม
อดทนกับอะไรบ้าง
ใช่ ใช่
คือจริงๆแล้วผม งานนี้ต้องขอบคุณสกวที่ให้ ชาวบ้านเรามีประสบการณ์อยู่แล้วในพื้นที่แต่เราขาดวิชาการความรู้ในตัวคนความรู้ในชุมชนเราแต่เราไม่เคยสกัดเอาความรู้นี้ออกมาสกวก็ช่วยให้เราสกัดความรู้นี้ออกมา
ครับ
อื
นะฮะ
ม
แล้วก็มาร่วมกันทำ
คือเก่าอ่ะคือภาครัฐเนี่ยพยายามแบ่งโซนอาชีพเอ้ยคุณอยู่น้ำจืดคุณก็ทำภาคเกษตรไปคุณอยู่น้ำเค็มคุณทำภาคประมงไปแต่ลืมคิดไปว่าเฮ้ยธรรมชาติเนี่ยมันยังทำหน้าที่ของมันนะ
ครับ ครับ
อืม
น้ำกร่อยนะ
ฝนยังต้องตกนะ
เออ
ค่ะ
ครับ
น้ำต้องเพิ่มขึ้นนะ
น้ำต้องมาค่ะ
ครับ
เขาคิดว่าปิดแล้วก็คือปิดคุณน้ำเค็มก็น้ำเค็มน้ำจืดก็น้ำจืดไง
อืมเขาเรียกว่า
อืม
แต่ลืมคิดไปว่า
น้ำกร่อยไปด้วย
ต้องมีตรงกลาง
เอ้ยถ้าน้ำเพิ่มขึ้นทำไงอ่ะ
เออ
ค่ะ
นั่นแหละขัดแย้งกับวิถีแล้ว
อ่าครับนี่คือจากปัญหาจากเหตุนะครับจนกลายเป็นผลแบบนี้ได้ประตูหับเผ่ยออกมาแล้วก็ช่วยเหลือทั้งคนที่น้ำจืดสบายทำข้าวทำสวนสบายน้ำเค็มก็โอ้สบายประมงเต็มที่น้ำกร่อย
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ งอกงามดี ค่ะนะคะเป็นสิ่งที่ยากแต่ว่าอาศัยความอดทนแล้วก็การร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันคิดก็ได้ผลงานแบบนี้ออกมานะคะเดี๋ยวไปดูผลของความสำเร็จที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ ครับ อ่า
กับการขจัดความขัดแย้งนั้นหนึ่งอย่างแต่ว่าที่ได้มาหลังจากนั้นก็คืออาชีพของคน
ใช่ครับนาข้าวนั่นเองครับแต่ไปดูนาข้าวกันนะครับที่สวยๆต้นประมาณแค่เดือนเดียวเอง
นะคะ ใช่แล้วเดี๋ยวพาไปที่นาเลย
ใช่ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับพี่มโนครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่ปัญญาพาไปด้วย โอ้เสียงเครื่องกำลังสูบน้ำนี่ ทำนากันสบายๆเลยนะครับน้องแอนครับต่อปีนี้
ใช่แล้วค่ะ
สองครั้งได้เลยสบายๆ
ค่ะนี่ก็
เรามาอยู่ฝั่งตำบลแพรกหนามแดงอำเภออัมพวา
ค่ะ
จังหวัดสมุทรสงครามนะครับพื้นที่ฝั่งนี้เป็นฝั่งน้ำจืดแล้วครับน้องแอนครับ
ค่ะกับนาข้าว สี่สิบห้า ไร่ของพี่สมบูรณ์นะคะตอนนี้ลงไปหนึ่งเดือนแล้วอีกประมาณสามเดือนก็จะ
อ่า ใช่
ครับ
เก็บเกี่ยวผลผลิต
ใช่ครับ
ครับประมาณเดือนมิถุนายนนี้ก็เริ่มเก็บเกี่ยว
ได้แล้วนะคะ ค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับ
เพราะเราทำเอ่อทำข้าวนาปังเพราะว่าเป็นข้าวอายุสั้นประมาณสี่เดือน
อืมครับ
พอช่วงของเดือนเอ่อพอเก็บเกี่ยวเสร็จก็บเดือนสิงหา
ครับ
ก็เริ่มทำนานาปีต่อไป
ครับ
อืม
ก็เก็บเกี่ยวเราเราเดือนธันวา มกราครับ
ครับ ก่อนที่มีประมีจะมีประตูหับเผยเนี่ยนะครับนาของเราเนี่ยเป็นนาปรังแบบนี้หรือเปล่าครับ หรือว่าต้องทำนาปี
ก็เป็นนาปัง ก็มันเออนาปังแบบแบบแบบสภาพแบบนี้
อืม
ปัญหาที่เราใช้น้ำจากจากคลองชลประทานหรือว่าคลองธรรมชาตินะครับเราใช้สองระบบ
อืม ครับ
ปัญหาอาจจะ ชาวนาเนี่ยอาจจะ ในช่วงหลังเนี่ยอาจจะทำนาโดยการหว่านข้าว
ครับ
บางครั้งเนี่ยน้ำเนี่ยมันเกินความจำเป็นที่ชาวนาจะต้องจะใช้
ครับ
ค่ะ
ครับ
อาจจะหว่านข้าวแล้วน้ำมรสุมมาเรื่องต่างนี่มาเข้ามาเนี่ยพอน้ำมากเกินไปเราจะต้องระบายน้ำ
ครับ
ให้กับทางน้ำเค็ม
อืม ค่ะ
ครับ
อพอปล่อยอพอพอปล่อยน้ำเค็มให้ทางทางไอ้ปล่อยน้ำเค็มนะครับอาจเป็นประตูของเราเนี่ยอาจจะเป็นประตูบานทึบนะครับ
ครับ
พอเป็นประตูบานทึบเนี่ยชาวนาไปเปิดน้ำ ก็มีปัญหากับคนน้ำเค็ม
ครับ
เพราะว่าคนน้ำเค็มไม่เข้าใจปัญหาของคนน้ำจืดว่าเมื่อสภาพน้ำจืดเนี่ยน้ำมันท่วมมากจนเกินความจำเป็นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าความเสียหายยังไงแต่คนน้ำจืดก็ไม่ทราบคนน้ำเค็มว่าเมื่อเราปล่อยน้ำไปเนี่ย
ครับ น้ำจืดน้ำเค็มมีปัญหาอะไร
คนน้ำเค็มจะมีปัญหาอะไรบ้างอ่าใช่คือเราไม่รู้ซึ่งกันและกันปัญหาซึ่งกันและกัน
กุ้งเขาเป็นยังไง
ค่ะ
โอ
ปัญหามันได้เกิดมาครับ
้ ก็เลยเกิดข้อถกเถียงกัน
ครับ
ใช่ไหมครับว่าจะหาข้อลงตัวยังไงจะเปิดประตูเวลาไหน
ครับ
ซึ่งมันก็ต้องใช้คนอีกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วน้ำปริมาณน้ำต่างๆนี้คือไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของเราต้องดูว่าตามขึ้นน้ำขึ้นน้ำลงด้วยใช่ไหมครับนี่คือปัญหาหลักเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่
ครับ
คือ คือชาวบ้านเนี่ยชาวนาที่ เกษตรกร หลายๆสาขาอาชีพอาจจะเป็นน้ำจืดเนี่ยไม่ใช่ทำนาข้าวอย่างเดียวก็มีทั้งบ่อปลาสลิดเลี้ยงปลาสลิด
ครับ ครับ
ทำสวนผักทำนาข้าวนะครับในเมื่อเราเปิดน้ำเนี่ยถามว่า เเราได้สื่อสารกับคนน้ำเค็มหรือเปล่าว่าเราจะปล่อยปล่อยน้ำ
อ่า
เราไม่ได้เราไม่ได้คุยกับคนน้ำเค็ม
ครับเขาไม่ได้เตรียมตัว
ไม่ได้เตรียมตัว
อืม
อ่า
นะครับจริงๆแล้วถ้าเรามีการสื่อสารมีการพูดคุยนะครับกันอย่างผมเนี่ยอาจจะประสานทางน้ำเค็มว่าในขณะนี้นะครับน้ำจืดมากเกินความจำเป็นเราจะขอระบายน้ำ
ครับ ครับ
ค่ะ
หรืออาจจะไปทางองค์การบริหารส่วนตำบลให้เขารับทราบได้เสียงตามสายให้กับชุมชนที่
ครับ
อืม
เลี้ยงกุ้งนะครับเขาจะได้ทราบได้รู้ว่าตอนนี้ชาวนาเดือดร้อนจะได้ปล่อยน้ำ
ครับ
เราไม่ได้ทราบเราไม่มีเราไม่ได้สื่อสารไอ้ตรงนั้นขึ้นมาปัญหามันที่เกิดมาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ
อืม
ค่ะ
คนทั้งสองฝั่ง
ครับผม
อืม
แต่ในเมื่อเราจะเปิดจะปล่อยน้ำเราก็ต้องฟังทางน้ำเค็มว่าเอ้ตอนนี้
อืม
ทางน้ำเค็มกำลังจับกุ้งกำลังสูบน้ำ
ครับครับ
ค่ะ
ขอผัดเวลาพรุ่งนี้ได้ไหมอันนี้เราก็
อ่า
อืม
มีการต่อรองกันได้
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ๆจะปล่อยเลยนะ
ครับผม
คุยกันมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับหมดขึ้น
อืม
แต่ช่วงที่เรามาเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงมีเครื่องสูบน้ำกันอยู่เลยนะคะต้องมีการบริหารจัดการหรือว่าใช้ประโยชน์จากน้ำกันยังไงบ้างในนาข้าวเนี่ยค่ะ
ครับ คือในช่วงเป็นบางช่วงเป็นบางขณะนะที่บางครั้งเนี่ยชลประทานเนี่ยอาจจะ
ครับ
ส่งน้ำไม่พอให้เราที่จะใส่นาข้าว
อืม
เพราะว่าเราปล่อยให้ข้าวเนี่ยหลายๆวันข้าวอาจข้าวอาจจะตาย
ค่ะ
ครับ
ในเมื่อเรามีแรงน้ำมีคลองธรรมชาติต่างๆเนี่ยเราก็มีเครื่องไปสูบน้ำเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนตรงนั้นในในช่วงขณะ
ครับ
พอชลประทานเขาส่งน้ำมาเราก็ปล่อยน้ำจากชลประทานแบบธรรมชาติ
อืม
ครับ
นี่นี่เป็นเป็นเป็นบางช่วงเป็นบางขณะที่เราจะต้องการใช้น้ำจาก คลองชลประทานไอ้คลองจากคลองธรรมชาติที่จะมาใส่ในนาข้าวเลยในอาจจะเป็นชั่วคราว ถ้าน้ำจากชลประทานเข้ามาเต็มที่เราก็ปล่อยปล่อยเข้านาเราเลย
อืม ค่ะ
ครับข้อดีของพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของคลองระบบระบายน้ำของเราดีพื้นที่ตำบลโดยรอบของเราเนี่ยครับ มีการบริหารจัดการโดยคลองธรรมชาตินี่มีร่วมๆเท่าไหร่ครับกี่สิบคลองเพราะว่าธรรมดาในจังหวัดนี้สามร้อยกว่าคลองเลยใช่ไหมฮะใหญ่ใหญ่มากเยอะมาก
โอ้ ครับ ผมว่า ในตำบลผมเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่สิบคลอง
ครับ
นะครับคลองจากจากคลองซอยต่างๆเนี่ย
ครับ
เพราะว่าของเราเนี่ยทำทำด้านการเกษตรว่าจะจะเป็นนาข้าวจะเป็นสวนผักหรือจะเป็นบ่อปลาสลิด
ครับ ครับ
นี่คงจะต้องมีคลองซอยคลองอะไรเพื่อจะสูบน้ำ ไปเลี้ยงพวกสัตว์พวกสัตว์พวกพวกพืชต่างๆคลองถึงได้มากขึ้น
ครับ สังเกตได้เลยนะครับ จะมีแมลงด้วยมีเต่าทอง
ครับ
ก็ยังเห็นอยู่คือว่าแสดงว่าเราใช้อินทรีย์จริงๆแมลงดีก็ยังอยู่
อืม
ครับ
ตัวห้ามตัวเบียนก็ยังอยู่ดูแลกันเองตามธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับ อาจจะใช้อาจจะใช้ของผมอาจจะใช้พวกอาจจะเป็นพวกเอ่อ เป็นพืชสดเอ่อเป็นพืชเออเป็นไอ้พวกปอเทืองเป็นปุ๋ยพืชสดในช่วง
ครับ มีไนโตรเจนนะดึงมาเลยนะปลูกเสร็จดึงเลย
ครับอาจจะในช่วงของเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะมีพวกปอเทืองมีปอถั่วพุ่ม
พืชตระกูลถั่ว
ครับมามาหว่านแล้วก็พอออกดอกแล้วก็ไถกบ
ครับผม
แล้วก็จะ
แล้วก็ควบคู่กับตอซางไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็มีน้ำหมักจากปลาร้าแล้วก็ทำปลาร้าไว้ที่ที่
อืม
เอาเหรอเออใช่จริงนี่ปลาเยอะเนาะ
บ้าน ครับคือเราไม่ใช่ปลาของเราคือเพชรปลาทะเลมา
ครับ ครับครับ
แล้วว่าหมักกับพวกไอ้กากน้ำตาลพวกไอ้พอดอต่างๆ
เราก็ไปขอ
ค่ะ
แล้วก็หมักไว้
มาได้
ประมาณหนึ่งปีแล้วก็มาใช้พอสูบน้ำมาแล้วก็เอามาใส่ในทางน้ำให้มันกระจายลงไปเพื่อจะ
ครับ
อืม
บำรุงเรื่องดินต่างๆ
ครับผม
และอาจจะเป็นต้นข้าวให้เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็ชาวนาก็อาจจะไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับพอหยดลงไปเนี่ยก็ปล่อยน้ำลงคลอง
ค่ะ
ครับ
ก็มีปัญหา สัตว์ในคลองหรือว่าปลาในคลองนี่สูญสูญพันธุ์ไปเลยตายหมดเลย
ไปด้วยระบบนิเวศคือไปหมดเลย
อืม
แล้วก็มีผลกระทบกับคนน้ำเค็ม
ค่ะ
ครับ
ที่กำลังกำลังสูบ
กุ้งอีก
ใช้กุ้งเองฮะ
โอ้โห
มันถึงได้
ต่อเนื่องกันไปค่ะ
มีปัญหากันซับซ้อนปัญหาซับซ้อน
ใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำจืดน้ำเค็มคือเรื่องของยา
จะ ใช่มีปัญหาเรื่องสารเคมีอีกฮะ
อือฮึ
ทีนี้เราทำยังไงที่จะเออให้มัน ปัญหาตรงนี้มันหมดไปนะครับเกษตรกรที่ทำนาข้าวหรือว่า
ครับ
เขตในพื้นที่ของเราในตำบลแพร่เหนือหรือว่าเขตพื้นที่จังหวัดราชบุรีก็เราเอ๊ะมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเราไม่ใช่จะพัฒนาข้าวแล้วนะมันมี
ครับ
กระทบถึง
อืม
เลี้ยงผู้เลี้ยงกุ้งแล้ว ก็เลยมาใช้พวกสารชีวภาพกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอันหนึ่งก็คือคำนึงเนี่ยว่าเราใช้สาร เคมีเนี่ยหนึ่งร่างกายเรา มันคือผลกระทบคือร่างกายเราต้องต้องแต่
อืม
แต่ต้องมันอันดับแรก
ค่ะ
ครับ
อันที่สองคือเราทำยังไงที่จะให้ผู้บริโภคกินข้าวเรานี่ปลอดภัยจากสารเคมี
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นแนวคิดของเราก็เลยได้หันมาใช้สารชีวภาพมากขึ้น
เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่
ค่ะอ
ครับ
ใช่ไหมครับเปลี่ยนความคิด
ืม
จะอาจจะเรื่องปุ๋ยเรื่องต่างๆนี่เราพยายามที่จะลดให้มันน้อยลง
ได้แล้วก็
ค่ะ
ครับครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ ด้านน้ำจืดตัวอย่างกันแล้วนะครับการบริหารจัดการน้ำจืดที่ได้ข้าวที่มีคุณภาพแบบนี้ครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะเป็นผลมาจากการเรียนรู้ธรรมชาตินะคะ
ครับ
แล้วก็มีการสื่อสารกันมากขึ้น ระหว่างคนใช้น้ำจืดกับคนใช้น้ำเค็มนะคะ
อืม
แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะคะ
ใช่
ที่ใช้ประโยชน์จากน้ำ
เช่นเดียวกัน
ก็คือเรื่องของการเลี้ยงปลาสลิดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
ใช่ครับ ดูปลาครับ อันนี้เห็นท้องทุ่งนามากมายนี่มีบ่อนี่เขาพักน้ำเสียหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ก็นี่ว้ายก็นี่เราจะมาหาปลาสลิดนะ
ไม่ใช่สมุทรปราการนะนี่สมุทรสงครามปลาสลิดก็มี
แล้วมัน บ่อไหนล่ะ
นี่นี่
ใช่ไหม
บ่อเยอะไปหมดนะเห็นปลาพี่
พี่ปัญญาครับนี่
แยกออกไหม
ปัญญา
นี่สรุปว่าเลี้ยงกุ้งหรือเลี้ยงอะไรครับเนี่ยหรือว่า
ไหนคะ
อันนี้อันนี้บ่ออันนี้บ่อปลาสลิด
พักน้ำเสีย
เนี่ยนะคะ
ทำไมมันดำอย่างเงี้ยพี่น้ำ
ครับบ่อปลาสลิด อ่าปลาสลิดเขาต้องอยู่น้ำทึบ
เอาเหรอ
น้ำแดงทึบเขียวทึบดำทึบ
อ๋
ครับ
นะฮะเขาต้องอยู่น้ำทึบถ้านาข้าวจะ
อ
อืม
เห็นว่านาข้าวนาข้าวก็น้ำจะดีแต่ว่าบ่อปลาสลิดอย่างปลานิลปลาตะเพียนก็ต้องอยู่น้ำใส
ครับ
อ๋
อ่า
ใช่ไหมอยู่น้ำใสแต่ปลาสลิดนี่อยู่น้ำใสไม่โต
อ ค่
อ๋อ
นะน้ำจะต้องมีพวกแพลงก์ต้นห่วงโซ่อาหารเยอะมาก
ะ ค่ะ
นะเขาต้องใช้
ที่เราเห็นนี่คือหญ้าขึ้นนี่คืออาหารทั้งหมดเลยไหมฮะ
ใช่ฮะ ก็เนี่ยเขากินไปจนบางแล้วเมื่อก่อนนี่จะ
อืม
หญ้าจะขึ้นแน่นเลย
ครับ
ค่ะ
นี่มันกินไปจนบางแล้วปลามันกินก็ฟันหญ้าให้ปลากิน
ค่ะ
อ๋อ
แล้วปลาสลิดเป็นชอบกินหญ้าอ่อนเน่า
ครับ
นะหญ้าอ่อนอ่อนเน่าเขาจะฟันพอมันแตกมาก็ฟันต่อ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อา
พอหมดแล้วเนี่ยต้องใช้อาหารเสริม
ค่ะ
ครับ
นะที่นี่ตำบลแพร่แดงจะมีความหลากหลายเยอะมากมีนาข้าวบ่อปลาสวนผักมีกุ้งน้ำเค็มกุ้งน้ำจืดมีปลาน้ำเค็มปลาน้ำ
ครับ
อืม
จืด
ค่ะ
ครับ
อยู่ในครัวหมด
ค่ะ
ครับ
นี่เราใช้น้ำมาจากคลองธรรมชาติด้วยนะคะเนี่ย
ใช้น้ำจากคลองธรรมชาติคลองยกกระบัด
ยกระบัดนะครับตัวนี้คลองยกระบัด
ค่ะ
นะวิทย์เข้ามา
อืม ครับผม
อ๋อ แต่ที่เราต้องนำน้ำจากคลองธรรมชาติก็คือเข้ามาใช้ในบ่อเลี้ยงปลาสลิดด้วย
ครับ
แต่ว่าต้องมีการปรับน้ำให้มันเหมาะกับการเลี้ยง ต้องทำไงคะให้น้ำมันดำ
ใช่ครับ ก็ถ้าน้ำในในคลองเราดูดมาเนี่ยก็เป็นน้ำดีๆน้ำใสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พอมาถึงในบ่อเนี่ยเราฟันหญ้าพอฟันหญ้าเนี่ยน้ำก็จะออกสีเอง
อืม ครับ
อืม
นะสีก็จะเข้ม
ค่ะ
ถ้ามันเข้มไม่พอเนี่ยอาจจะต้องเติมปุ๋ย
ค่ะ
นะเติมปุ๋ยลงไปให้น้ำเขามีสีเข้ม
อืม ครับ
หรือชาวบ้านบางคนก็ใช้ฟางข้าวมาหมัก
ค่ะ
นะหญ้าไม่พอก็ฟางข้าวมาหมักด้วย
อืม
อ
อะไรพวกืนี้นะฮะ
ม
ครับครับ
ที่นี่เขาจะไม่ไม่วิทย์ลงคลองเลยจะมีบ่อพักเลนก่อน แล้ว
อ๋อ
อืม
พอเต็มแล้วก็จะขุดขึ้นไปกองไว้แล้วก็
ค่ะ
อืม
ขนออกไป
ครับผม
ค่ะ
นะจะมีการจัดการจะออกเป็นข้อบัญญัติของตำบลเลย
อืม
ครับ
ทีนี้อย่างปลาเนี่ยเราจะเห็นว่าทำไมปลาอยู่น้ำขาวอยู่น้ำแดงน้ำดำมันก็เหมือนคนยุโรปคนเอเชีย
ครับ
อ๋
คนแอฟริกา
อ๋อผิ
อ
ใช่ไหมฮะ
วสี ต่างกัน
ชอบพื้นที่
อากาศต่าง
ไป
ไม่เหมือนกัน
น้ำต่าง
ครับมีผิวสีแตกต่าง
ค่ะ
ต้องอธิบายแบบนี้
กันไป
เออ
แดดต่างสภาวะอากาศแตกต่าง
ใช่
ใช่แล้ว
ครับผมเดี๋ยวให้พี่ปัญญาพาล่องคลองดูได้ไหมครับอยากดูสำรวจคลองว่าการที่เรามีระบบการจัดการน้ำที่ดีแบบเนี้ยทำให้คลองหรือว่าธรรมชาติต่างๆแวดล้อมต่างๆอยู่กันอย่างไรบ้าง
ใช่ ใช่ แล้วก็คนใช้ประโยชน์จากน้ำเค็มด้วย
ครับ ครับเดี๋ยว
ครับผม
จะได้ไปดู
ไปดูนั่งเรือคลองน้ำเค็ม
ได้
ค่ะ
นะคลองน้ำจืดก็พอเห็นบ้างแล้วเดี๋ยวไปดูคลอง
เลย
ค่ะ
น้ำเค็ม
ได้เดี๋ยวพาไปล่องเรือเลยครับ
ครับผมครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานั่งเรือกันมานะคะมาอยู่ในจุดนี้เป็นบริเวณที่น้ำกร่อยน้ำลดลงไปนะคะช่วงนี้แต่ว่าก็ยังมีพี่อ้วนนะคะมาหากุ้งอยู่ตรงนี้มีปลาด้วย
ครับ ใช่แล้ว เนี่ยเอาสักกิโลดีครับคุณผู้ชมครับ
นี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
มีกุ้งอะไรบ้างครับพี่อ้วนครับ
มีกุ้งก้ามกรามกับกุ้งกุลาครับ แล้วก็กุ้งขาว
โอ้โห
อ
โอ้โหนี่คือืเป็นอาชีพหลักของเราเลย
ม
ครับ
ไม่ได้ขุดบ่อ
ไม่ได้ขุดครับ
เราใช้ลำคลองธรรมชาติเนี่ยแหละฮะ
นี่เป็นธรรมชาติออกของมันเลย
เออ
อืม
ทางประมงหรือว่าทางอะไรเขาเอามาปล่อย
นี่ ติด
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
เอาไว้ให้ชาวบ้านอย่างพวกเราหากินไปวัน
แล้วใน
ค่ะ
อ๋อมีรายได้ใช่ไหมครับ
ๆครับ ให้มีรายได้เสริม
และในตอนที่ยังไม่มีเขื่อน ประตูหับเผยเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างเราลำบากไงบ้างในการหาอยู่หากินเนี่ย
ช่วงเปิดน้ำเสีย
มันเป็นช่วงๆครับ มันหากินได้หลายอย่าง บางครั้งอย่างในกระติกมีปลากระบอก
อืม อ่า
ถ้ากุ้งไม่ได้ก็ปลากระบอกมันจะมีมาแทน แล้วก็ลอยปลากระบอก
ครับ ครับ
ค่ะ
ออกอวนปลากระบอกแทน
ค่ะ
โอ้ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปคือแล้วช่วงที่มัน
ถ้าน้ำเสีย
มีปัญหาหนักๆเออน้ำเสียหนักๆเนี่ยเรายังไงบ้าง
น้ำเสียหนักๆก็เราต้องไปหากินทางทะเลเลย
อันนี้คือใช้ไม่
อืม
เขา
ได้เลย
ในนี้ไม่ได้กิน
ไม่ได้เลยครับทางนี้ไม่ได้เลย
ตอนนั้นสังเกตเป็นยังไงคะน้ำแถวเนี้ยตอนที่น้ำเสียมันมา
มัน จะดำครับมันจะเหม็นกุ้งมันจะออกหมด
แล้ว สัตว์ก็ไม่
กุ้งไม่อยู่
ครับ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่มีอะไรอยู่เลยเพราะมันออกหมดมัน
อืม
อืม
เหม็น
ค่ะ อืมแล้วอย่างวันนี้เนี่ยน้ำน้ำลงนะตอนช่วงนี้
ครับน้ำลง
ค่ะเป็นไงหาได้น้อยกว่าเดิมเยอะไหมคะหรือว่ามากหรือยังไง
มัน แล้วแต่ครับเพราะตอนนี้ยังไม่เลิกครับ มันก็มีเป็นบางวันบางวันก็ห้าร้อยเจ็ดร้อย
อืม
ก็อย่างน้อยป่าชายคลองเนี่ยมันก็มีประโยชน์ต่อ พวกสัตว์น้ำใบอ่อนนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะป่าชายคลองป่าชายเลนชายคลองเนี่ยเพราะถ้าไม่มีป่าชายเลนชายคลองเนี่ยมันจะไม่มีที่อนุบาลสัตว์ใบอ่อนพวกลูกกุ้งลูกปลาพอกุ้งเนี่ยไปไข่น้ำลึก
ครับ
พอไปไข่น้ำลึกแล้วกระแสลมกระแสน้ำจะพัดเข้ามาในลำคลอง
ครับ
มาหาชายกว่างชายกว่างทะเลแล้วก็ชายกว่างคลอง
อ๋อ ครับ
ชายกว่างทะเลป่าชายเลนป่าชายคลองพวกนี้ก็เป็นที่อยู่อาศัย
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ป่าชายคลองพวกนี้ก็จะเป็นเขื่อนอย่างดีในการทำให้ตลิ่งพัง
ครับ
แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำใบอ่อนด้วย
อืมที่เราได้นั่งเรือผ่านมาเมื่อ
อืม
ครับ
สักครู่ก็เห็นอาชีพของชาวบ้านแถวนี้ด้วยนะคะ
ใช่
ครับ
มีหลายอย่างนะคะมีอะไรบ้าง
ครับ ตำบลนี้อาชีพมันหลากหลาย
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นน้ำจืดก็มี บ่อปลาสลิดนาข้าวสวนผัก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พอน้ำเค็มก็มีเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงปูทะเลเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาปลาหมอเทศปลากระบอกปลาอีกงปลากระพง
ครับ มีหอยด้วยทุกอย่างหอยหลอดหอยโอ้
อ่ามีจะครับจะ
อืมเห็นมี
จะหลาก
ครบ
วานยออะไรกันใหญ่ๆเลยนะ
หลาย อ่าก็ยกยอในคลองในคลองนี้ก็จะพอน้ำแห้งกว่านี้ก็จะมีคนมางมกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
มีคนงมกุ้งมีลอยอวนมียกยอมีทอดแห
ครับ
ก็จะมีคนอย่างนี้เขาอยู่บางตะบูนเข้ามากินในตำบลเรา
อืม ครับ
คนงมกุ้งในส่วนใหญ่ก็จะมาจาก คนห้วยโลง
ครับ
มางมกุ้งกันเพราะว่าคนในพื้นที่เราโดยมากเราก็หากินในบ่อเพราะมีบ่ออยู่แล้ว
อืม ครับ มีพื้นที่อยู่แล้ว
มีที่อยู่แล้ว
อ่าแล้วก็เลี้ยงเองเลย
ในคลองเราก็ไม่ได้หา
ครับ
แต่คนที่อื่นเขาก็มาหากินในคลองบ้านเรา
ครับ
มันตอบโจทย์ได้คือจริงๆแล้วที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเวลาเราบอกปัญหาไปเนี่ย
ครับ
เราเรียกร้องสิทธิ
ครับ
แต่เราไม่เคยทำหน้าที่ไง
เออ
แต่วันนี้คนแพร่หนามแดงลุกขึ้นมาทำหน้าที่
ครับ
มันตอบโจทย์เรื่องความเป็นธรรม
ครับ
นะคือประชาธิปไตยคือสิทธิหน้าที่ความเป็นธรรม
ครับ
ทีนี้ถ้าการการทำหน้าที่เนี่ยมันเป็นการค้นหาข้อมูลความรู้ไม่ใช่ว่าใช้ความเชื่อความเห็นความรู้สึก
เออ
ตัดสินใจตามปรากฏการณ์
ครับ
ใช่ไหมแต่เราค้นหาข้อเท็จจริง
ครับ
ใช้ใช้ความรู้
อ่าภูมิปัญญาวิทยาศาสตร์ผสมผสานกันแล้วก็ออกแบบออกมา
มา ครับ ครับ
โอ้โห
อืม ค่ะ
คือจริงๆแล้ว ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์หมด
ค่ะ
ครับ
ถ้าอันไหนไม่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ค่ะ
ครับ
มันจะเป็นแบบนั้น
อืม
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้
พิสูจน์ได้
เดือนขึ้นน้ำลงเดือนตรงหัวน้ำขึ้น
ค่ะ
ครับ
ที่สิ่ง
ต่อไปเนี่ย
ใช่ครับมันอย่างอย่างตอนนี้นาข้าวเนี่ย ทางฝั่งพี่สมบูรณ์เขาก็มาทำข้าวปลอดสาร
ค่ะ
เพราะถ้าใช้เคมีมันก็ลงมากระทบถึงทะเลเพราะว่าน้ำสายน้ำไม่ใช่ขีดแค่ปากกา
ครับ
มันจะไหลผ่านลงมา
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องปลูกฝังเรื่องเยาวชน เพราะว่าถ้าเยาวชนเนี่ย <coughs> อย่างคนรุ่นเราทำแต่ว่า รุ่นใหม่มันไม่ทำเนี่ยก็ไม่ได้
ครับ
เยาวชนเหมือนเพาะเมล็ดเพาะหนออ่อนปัญหาอื่นยังมีเยอะอย่างเช่นปัญหาเรื่อง โครงสร้างที่รัฐมาสร้างไว้ โครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
อย่างเช่น สะพาน ถนน
ครับ
ถนนที่มาทับคลองธรรมชาติสะพานที่ยังตื้นเขินอยู่
อืม ครับ
นะฮะ
ค่ะ
อย่างนาข้าวก็ต้องการน้ำดี
ครับ
ต้องการน้ำที่ไหลไหลเวียนเพราะถ้าน้ำไม่ไหลเวียนเนี่ยมัน มันทำให้ไอ้ระบบนิเวศการเติบโตอะไรไม่ดี
ก็ธาตุอาหารต่างๆเนาะมันจะมาจากน้ำเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
ครับ
เพราะว่า ผมมองว่าลำคลองลำห้วยเหมือนเส้นเลือดฝอยอะ
ครับ
อืม
ไอ้พวกที่มันอุดตันอยู่เหมือนคอเลสเตอรอลน่ะ
ครับ
มันทำให้ไม่เส้นเลือดเราไม่ไหลเวียนน่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำในตำบลต้องให้ไหลเวียนต้องไหลสะดวก
อืม ครับ
นี่ไอ้ปัญหาโครงสร้างที่รัฐทำมันยังมีเยอะในตำบลเนี้ย
ครับ
ที่เรายังแก้ไม่ได้ที่หน่วยงานยังไม่ให้เกียรติเรายังไม่รับฟังเราเหมือนอย่างกรมชล
ครับ
กรมชลนี่แหละให้เกียรติแล้วก็ยอมรับฟังปัญหาของเรา
ครับแล้วก็มาร่วมกัน
ค่ะ
ครับ
แก้ปัญหาร่วมกัน
ครับผม
อืม
ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ปัญญามากนะคะที่พาเรามาดูนะคะธรรมชาติของที่นี่ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
โอ้โห ค่ะเราก็ได้ทราบแล้วนะว่ายังมีอีกหลายปัญหาที่ยังรอการแก้ไขร่วมกันนะคะเพราะว่าสายน้ำนี้ก็เป็นเหมือนเส้นเลือดของคนที่นี่ที่หล่อเลี้ยงร่างกายไม่ใช่ว่าจะแก้ด้วยใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าทั้งคนที่ใช้น้ำจืดน้ำเค็มนั้นต้องช่วยกันดูแลและแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ
อ่าฮะ ใช่ครับ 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 นี่คืออันนี้คงเป็นตัวอย่างชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่พามาที่แพรกหนามแดงที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับที่มีความเข้มแข็งกันแบบนี้แล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาหาทางออกร่วมกันได้ครับและนี่คือทั้งหมดของข่าวเช้าสุดสัปดาห์ของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีไหม ทั้งหมดเท่าไหร่นะ ทั้งหมดเท่าไหร่สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่
ใช่